โรงงานเก่าแก่ชำรุดผลิตของไม่ดีออกมา โรงงานในจิตตนครทั้งหลายรวมเข้าเฉพาะที่สำคัญก็มากกว่า 40 โรงงาน แต่ละโรงงานเดิมเมื่อยังใหม่ๆก็ผลิตสิ่งต่างๆออกมาได้อย่างดีทั้งโดยคุณภาพและปริมาณชาวจิตตนครมีสิ่งต่างๆบริโภคอุปโภคเพื่อดำรงชีวิตอยู่เป็นสุขและสนุกสบายทั้งงดงามไปทั่วเมือง ไม่มีสิ่งไรบกพร่องเป็นสมัยที่สมุทัยสบายใจที่สุดเพราะชาวเมืองพากันสนุกสบายดังที่ฝ่ายคู่บารมีเรียกว่ามัวเมาอยู่ในวัยในความไม่มีโรคในชีวิตและในความพรั่งพร้อมทั้งปวงไม่จำต้องสร้างมายาอะไรขึ้นความพรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในจิตตนครเองเป็นเครื่องทำให้ชาวจิตตนครพากันหลงระเริงยินดี สมุทัยเพียงแต่คอยสร้างโรงภาพยนตร์อารมณ์ส่งเสริมความสุขสนุกสนานให้ยิ่งขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งสร้างสถานบำเรอบำรุงต่างๆเกลื่อนเกลอทั่วไปคล้ายกับเมืองที่เรียกว่าศิวิไลทั้งปวงในปัจจุบัน แต่ต่อมาเมื่อโรงงานทั้งหลายแก่เก่าชำรุด ประกอบทั้งธรรมชาติแวดล้อมจิตตนครปรากฏเป็นภูเขาวงแหวนมหึมากระชับเงื้อมง้ำเข้ามาโดยรอบ และภายในจิตตนครเองก็มีอาการแปรปรวนทรุดโทรมลงทุกอย่างดังกล่าวมาโดยลำดับโรงงานทั้งหลายก็พลอยยิ่งชำรุดและลดจำนวนและคุณภาพสิ่งที่ผลิตออกมาลงไปทุกทีปรากฏผลเป็นความไม่เพียงพอไม่งดงามขึ้นทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น โรงงานเกษาทำผม เดิมผลิตผลออกมามีสีงดงามดำสนิท สำหรับชาวประเทศผมดำเช่นไทยเราและมีจำนวนมากเพียงพอปกส่วนศีรษะเมืองทั้งหมด แต่ต่อมาเมื่อโรงงานเก่าแก่ชำรุดก็ผลิตผมออกมาไม่ได้สีเหมือนเดิม กลายเป็นสีขาวมากขึ้นจนถึงไม่อาจผลิตเป็นสีดำได้ออกมาเป็นสีขาวโพลนไปทั้งหมดทั้งโดยมากไม่เพียงพอที่จะใช้ ทำให้ศีรษะเมืองดูโล่งเตียนไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างตรงกลางบ้างข้างๆบ้างบางทีก็โล่งเตียนไปทั้งหมดแปลว่าผลิตออกมาไม่ได้หรือน้อยเต็มที เป็นเส้นละเอียดเล็กน้อยเกือบจะมองไม่เห็นด้วยตา ทำให้สมุทัยต้องเข้ามาทำมายาปิดบังด้วยวิธีต่างๆเช่นทำยาย้อมผมให้ใช้เพื่อให้มองดูดำสนิท เหมือนอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นและสอนวิธีหวีส่วนที่มีมากไปปิดส่วนที่บกพร่องหรือสร้างผมปลอมขึ้นสวมทั้งสอนวิธีดัดแต่งต่างๆ ต่อสู้กับสัจจะของธรรมชาติอย่างเต็มที่ โรงงานตะโจทำหนัง ทีแรกผลิตหนังออกมาตึงเรียบเปล่งปลั่งงดงาม เมื่อเก่าแก่หนังที่ผลิตออกมาหย่อนย่นสีคล้ำหมอง สมุทัยสอนวิธีใช้แป้งสีตกแต่งต่างๆ จนถึงวิธีผ่าตัดดึงที่หย่อนให้ตึง แต่เมื่อเก่าหนักๆเข้าถึงย่นเป็นเกลียวกล้านหยาบเหลือที่จะตกแต่ง สมุทัยก็แนะนำให้พอกแป้งเข้าไว้ จนเหมือนอย่างใช้ปูนโบกผนังตึก หนักเข้าสมุทัยก็เหลือกำลังแก้ไข แต่ก็ยังบอกว่าไม่เป็นไร จะสร้างโรงตะโจให้ใหม่แทนโรงเก่านี้